กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการสยองขวัญวันศุกร์นะครับก็เป็นรายการที่พวกเราเนี่ยจะหาคลิปสยองสยองมาดูกัน ผมเองก็ไม่รู้นะครับว่าคลิปต่อไปเนี่ยมันจะสยองหรือเปล่า
Tengok boya tadi.
โอเคเอ้ยขนลุก ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะดุ้งหรือเปล่า Oh my จะเป็นยังไง ไปเมื่อจาก Channel True Horror Story นะครับ The Fraud The Fraud อ๋อการฉ้อโกง ไม่น่าจะใช่การฉ้อโกงนะ น่าจะหลอกลวงต้มตุ๋นอะไรแบบนี้ป่ะ หน้าตาที่ถ้าใครติดตาม Channel นี้อย่างยาวนานนะครับ จะรู้ว่านางเอกนี่แหละ นี่แหละนางเอก เอ อ
Eh, lagi satu minit eh.
อ๋อนึกว่าต้องเปิดซับอีกหนึ่งนาที
Oh, takkan aku buat seorang-seorang. Bodoh lah.
ทำคนเดียวไม่ได้ เดี๋ยวผมต้องแปลซับเป็นซับอีกทีหนึ่ง
Bodoh.
จะขายของเหรอ แบบไลฟ์ TikTok ขายของงี้ หาที่ไลฟ์ได้ดีมาก
Cepatlah, ada je hal.
เร็วกว่านี้อีกตลอดกันอ่ะไม่ต้องสนใจซับมากนะครับอ่ะดูดูบริบทแล้วกัน
Ah, Bismillahirrahmanirrahim.
โอเค เสียงมอเตอร์ไซค์
Lampu, lampu.
เสียงรถเสียงรถตกใจนึกว่าเสียงอย่าง อื่น
Okay, cantik. Okay.
อันนี้ผมไม่รู้นะ
Bismillahirrahmanirrahim.
โอเค อันนี้ผมไม่รู้นะ ใครรู้ คือเขาจะท่องอันนี้แบบเป็นประจำเลยหรือเปล่า แบบแบบก่อนไลฟ์เขาก็ต้องท่อง หรือก่อนจะทำอะไรสักอย่างเขาก็ต้องท่องใช่ไหม ไม่เชิงท่อง อาจจะเป็นคำที่แบบเขาพูดกันติดปากหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ อ่าใครรู้คอมเมนต์ แต่ผมว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแหละ
Okay, and
โอเค action อ่ะตบมือผมเหมือนผมเลย
action. Hi guys, welcome to my YouTube channel, Akak Cleansing Cleansing.
อาคา cleansing
Okay, um, hari ini kita berada di tempat eh
อ๋อไลฟ์ นอกสถาน
yang ada satu viewer ni.
ที่
Ha. Korang dengar tak?
โอเค สาวแม่งได้ใจแบบมาตรงคิวเหลือเกิน
Okay. Tempat ini uh, ada satu viewer hantar. Dia cakap kat sini perlukan cleansing
อ่าคลี
sebab ada cerita tentang seorang wanita
อ๋อ
yang diri dia kat sini. Ah, lepas tu taman ini dia macam tak peaceful gitu. Ah, orang nak bersenam ke, nak naik basikal ke apa ke, ada je gangguan. Ah, jadi viewer ni dia cakap dengan akak, akak datanglah sini.
ผมว่าไม่ใช่ทำความสะอาดนะ cleansing มาไล่ผีเหรอ หรือ หรือว่ามาล่าท้าผีอ้าวผมคิดได้สองอย่าง แต่ซับมันบอก cleaning มันก็เลยมาเป็นทำความสะอาดนะครับ ผมว่าไม่ล่าท้าผีก็ มาไล่ผี อ่า มีสองอย่าง
Untuk cleansing, cleansing. Okey,
อือหือ
sebelum tu mari kita tengok eh dekat belakang sini kalau korang nak tengok dia hutan rimba tau guys. Okey, so kalau korang tengok di sini. Okey, ini dulu tempat perkuburan.
โอเค
Okey, jadi sekarang ni ah Oh, uh, oh, uh, okay.
เออ
Anyway, <laughs> jadi sekarang ni, uh, okay, sebelum kita pergi touring kat tempat sini, uh, akak cari lighting kejap eh.
ไม่เนียนเลย อ่ะ
Korang tunggu kejap. <laughs>
อ่า จริงๆด้วย ทำไมผมถึงพูดว่าไม่เนียนนะ ถ้าเป็นผมผมเจอมันกูวิ่ง <laughs> อันนี้ประมาณพูดปัดอ่ะ อ่า อ่า เดี๋ยว เออ เดี๋ยว ไปดูรอบๆนะ แสดงเออ นั่นแหละ น่าจะเตรียมกันนะครับ เตรียม มี มี prop เออ มีผีปลอม เออ เตรียม เตรียมผี แต่ถ้า ถ้ามันเป็นผีจริงแล้วผมยืนไลฟ์อยู่เนี่ยผมเจอ กู กู กูวิ่ง อันนี้ อ่า แป๊บนึงนะ อ่า ส่ง ส่งซิกด้วย
Okay, so tempat ini diorang cakap ada satu yang akak tu. Jom,
เขาบอกมีผีอยู่
mari kita cari uh, perempuan itu.
เสียงมัน เบาลงหรือเปล่าวะเนี่ ย
Lepas tu saya akan jalankan tugas saya sebagai akak cleansing cleansing.
โอเค ไปชำระล้างอ่า ไปไล่ผี
Let's go.
เราก็นึกว่าจะมาล่าท้าผี ไปแล้วใช่ไหม ฉาก ฉากกระพริบตาตะกี้คือไปแล้ว
Okay guys.
Oh my
Okay guys. Memang eh, nampaknya tempat ni dah boleh tahu eh keras eh. Okay. So, entity tadi.
อืม เป็นกูกูวิ่ง <laughs> ผมวิ่งตั้งแต่เห็น prop แล้ว <laughs> ตะกี้ไม่รู้นะว่า prop ว่าเพื่อนหรือว่าของจริง อ้าว อ่า เสียงกบเสียงเขียดนะฮะ
Okay, entity tadi dia dah menghilangkan diri.
ที่เธอทำให้ตัวเองหายไป อ่า โอเค
Akak tak takut, korang jangan risau.
โอเค
Okay, mari kita cari dia. Okay. Bismillah.
น่าจะด้วย
Okay guys.
น่าจะไปหลายที่แล้วนะครับ ด้วยความเคยชินแล้วมั้งเลยไม่กลัว เลยเห็นว่าอ้าวชิวชิวอะไรแบบนี้
Mari kita cari.
แต่เป็นผมผมวิ่ง
Orang cakap tempat dia daerah sini.
จริงนะ เธออยู่แถวนี้ ตะกี้โผล่อยู่กลางหลัง
Sekejap, kita suluh lampu kejap.
ปิดหรือเปิด เปิดสิ ซับ ผมว่าจะพูดตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ไฟตรงเนี้ยสวยมาก ดอกสองแล้วนะที่ผมได้ยิน
Okay. Ingat.
เอาเสียงหมา
Okay.
จัดไฟสวยดีเว้ย ผมว่าจะจัดห้องจัดไฟ
Kita cuba
โอเค
kuatkan telinga eh.
เปิดหูเปิดตาฟังให้ดี
Kalau korang ada dengar apa-apa.
ตะกี้ได้ยินแล้วล่ะ
Kalau korang ada dengar apa-apa,
ก็ได้ยินอยู่ตะกี้ไง
Okay. Akak rasa bad energy eh daerah sini. Situ okey, elok je. Eh? Sini. Sini yang akak rasa
เสียงอะไรวะ
I don't feel good lah. I don't feel good here. Okay. Akak rasa mesti perempuan tu ada kat daerah sini eh.
อันนี้น่าจะพูดถึง prop นะ คือทีมงานนั่นแหละ เอาพูดพูดง่ายๆโอเค ผมคิดอะไรในหัวไว้อีกหลายอย่างอยู่
Kalau orang kata apa? Spider senses eh.
โอ้โห spider sense เลยเหรอ
Akaknya spider senses. Sekejap eh. Apa tu?
ไม่ใช่เสียงหมาแล้วล่ะ เอาจริงมันมีสุสานอยู่กลางเมืองแบบนี้ด้วยเหรอ ผม อ่า มาแล้ว prop
Apa tu?
สาวมาแล้วป่ะ
Oh.
ไม่ใช่ป้าย
Papan je guys, papan je. Okay, relax, relax. Okay. Okay, sini. Kita kena hati-hati. Gelap eh guys tempat ni. Akak tak boleh just jalan terus macam tu. Okay.
ผมพยายามมองอยู่มันมีอะไรในซีนหรือเปล่า
Oi, gelap gelita tempat ni. Tahu akak bawa lagi lebih lighting. <laughs>
นั่นแหละมาล่าท้าผีแท้ๆเดี๋ยวซาวมาแล้วซาวมาแล้ว แป๊บ
Tak apa. Okay. Energy dia kuat sikit eh kat daerah sini. Okay. Dengarlah dia cakap tu ada signage beware of deep water.
โอ้มีซูมด้วยมีซูมด้วย
Tu korang boleh nampak ke tak? Inilah dengar-dengar
เหลังตรงละหลังตรงละ
Guys. Guys, korang nampak tak? Apa aku nampak? Ha? Ha? Bismillahirrahmanirrahim. Apa kau buat kat sini? Kau ada
จะเป็นอย่างที่ผมคิดไหม
benda tak diurus ke? Ha?
เดี๋ยวเสียงมันสะอึกเหรอ
Ada benda ke yang unfinished business?
อืมโอเค Unfinished Business จริงด้วย
Guys, ni real lah guys eh. Ni real tau. Okay. Okay. Aku kira satu sampai tiga. Aku nak kau keluar dari tempat ni.
อ้าวไล่ซะงั้น จะเป็นเหมือนที่ผมคิดหรือไม่
Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
อย่า โอเค
Ha. Okay guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Korang dah nampak sendiri. Akak manage to
โอเค
bersihkan tempat ni eh.
ตอนนี้ผมกำลังหลอนหน้าพี่มากกว่า
Tak senang, memang, memang susah.
โอเค ไล่ผีได้แล้ว
Jadi, uh, kalau korang dapat sokong,
ไล่ได้แล้วนะครับ มันไม่ง่ายเลยจริงๆนะมันมันตกลงมันไม่ง่าย มันมันยากนี่ครับ จริงดิตะกี้ก็เห็นเห็นเห็นเจ๊ท่อง แล้วก็นับนับหนึ่งถึงสามแล้วมีเสียงโฮกเจ๊หันกลับมาอีกทีไปซะแล้ว แต่ตอนนี้ผมกลัวหน้าเจ๊มาก
akak uh, donate-donate lah eh kat sini. Okay. Uh, jumpa lagi
โอเคเอา
di minggu depan di channel Akak Cleansing Cleansing.
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วย อืม
Bye. Habis.
โอเค ที่ผมคิดไว้ตะกี้ไม่ใช่พ็อปตะกี้ไม่ใช่เพื่อน ตะกี้น่าจะของจริง แล้วอีเสียงโอกตะกี้ ผมคิดว่าเพื่อนมา แล้วเพื่อนมาส่งซิก หรือเพื่อนจะมาเข้าเข้าฉาก ให้มันแบบว่าตามบงตามบทอะไรแบบนี้ แต่เพื่อนมาสาย สรุปว่าก็ปิดไลฟ์ได้เฉยเลยแบบงงๆ อ่ะ เราดูต่อไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นผีจริง ๆ หรือว่าเป็นเพื่อนที่เขาเซตไว้
Kai?
อ่าแล้วก็เรียกเรียกละเรียกเพื่อนละ เพื่อนแม่งมาทีหลังชัวร์
Oi.
อ่าไฟไฟ
Mana kau? Aku dah habis shoot ni.
เฮ้ยจะเป็นยังไงสิ
Kai? Alah, dia pergi mana?
ตกลงชื่อกายหรือชื่อไข่เนี่ย
Angkatlah, angkatlah.
โทรหายังยังไม่ออกจากบ้านเลย อาบน้ำอยู่
Hello.
Halo, kau kat mana?
Aku kat sini lah.
Aku dah habis shoot ni.
Lah bukan bilang, aku tengah tunggu dekat tempat baik.
Hah?
อยู่ตรงไหน
Dekat tempat baik.
Tempat baik?
Yelah.
Okey.
เดี๋ยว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 
Mana, mana? Macam lagi?
Lah kau lupa pula, pusing belakang lah.
หันกลับ มา
Pusing belakang?
Ya, lepas tu kau nampak boya tu lagi.
Okey, aku tengah tengok boya tadi.
Okey, lepas tu kau
ตะกี้ผมได้ยินเสียงกระซิบไม่รู้
kau nampak boya tu lagi.
Okey, aku tengah tengok boya tadi.
อ่ะ ตะกี้ผมได้ยิน
Okey, lepas tu kau
ฉันตายตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวซ้ำมันก็ขึ้นอยู่นะฉันตายตรง นี้
Okey, aku tengah tengok boya tadi.
โอเคเออขนลุก
lepas tu kau tengok kanan, jalan terus je.
Terus je?
Ya, terus je.
Kau biar betul?
Ya, aku nak main-main buat apa? Terus je lah.
Ha, okey, okey, okey.
ให้ให้ตรงไปเลยเขาอยู่ตรงที่เซต เราคิดว่ากำลังถ่ายอยู่ไม่ได้คิดว่าไลฟ์จบแล้ว
Hello? Kau dah kat mana dah?
Oi, kau jangan main-main weh.
Ya, aku nak main-main buat apa eh? Kau jalan je lah terus.
หรือว่าอีทาง นู้นก็เห็น
Terus lagi.
Terus lagi.
แต่ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนที่ถ่ายอยู่ มันจะซ้อนแผนมากเกินไปละเดี๋ยว
Kai!
ไหนอะ
Mana dia?
Oi, kau berbual dengan siapa tu?
Eh?
เอา แล้ว
Kau dah kat mana ni? Cepat lah.
เหมือนวนอยู่กับที่แล้วพีทีแล้ว
Oi, mana kau?
Tak, tadi aku dah.
Apa?
Aku...
Kau dah kat mana ni?
Kau jangan main-main dengan aku lah.
ไม่ใช่ ไม่ใช่แฮะ
Eh, aku nak main-main buat apa eh?
มันเหมือนกันเฉย
Kau kau jangan buang masa lah. Aku dah seorang kat sini.
Eh, aku dah jalan sini, kau keluar lah weh.
Keluar mana kau lagi jauh? Kau jalan lah depan. Aku kat sini.
Kai.
ๆอ้าว ไปซะแล้ว
Kau jalan terus. Jangan buang masa.
มันเสียงอะไรว่าออดออดออดเนี่ย ตรงนี้
Kau dengar?
แล้วก็ย้อนกลับมาใช่ไหม นี่
Eh, Kai, kau jangan main-main dengan aku, Kai.
โอ เคติดลูปแล้ว
Tak main-main.
Hey.
เอาแล้ว show yourself แล้ว
Kau keluarlah. Woi.
Kau nak aku keluar macam mana?
Aku dari tadi. Hello? Hello?
อ่า เรียบร้อย โดนปล่อยทิ้งไว้กลางทางซะแล้ว พี่ไข่กูปล่อยจอยซะแล้ว ชิบหายแล้ว
Kai.
จึ๊บ
Asal aku datang balik?
อ้าว
Boleh keluar.
ออกไปจากที่นี่ไม่ได้จริงๆด้วย ติดลูป
Apa pasal ni? Okey, tak apa. Tak apa.
จรรยาบรรณแม่งมาจริงเนี่ยครับ เราเจอผีเราออกมาเราออกไปไหนไม่ได้ เรา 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 เราอัดคลิป เราอัดคลิป
Mana aku nak letak?
ต้องหาที่วางด้วย เออ
Okey. Kalau aku masih ada.
จรรยาบรรณนะครับ ต้องมา จังหวะนี้นักล่าท้าผี
Okey.
เราเจอของจริงว่ะ ทำไงดี อัดคลิป แล้วจะไปเจอจุดเดิมใช่ไหม ก็เลยตั้งใจว่าจะแบบนั้น หลุด เอา มาจิ๊บ เฮ้ย มาแบบนี้เลยเหรอ แย่ละ นั่นไง ซาวมันมาแบบนี้ ชัวร์เลยโอ้ยเขาบอกว่าตะกี้พ็อปนี่ฮาเลยนะ อ่า มาฟังพี่ไข่ อ่า โทรศัพท์วางไว้อยู่ อ๋อ พี่ไข่ไม่ใช่พ็อปใส่ชุดผีเหรอ โอ้ ท่านี้เลย แล้วก็หาย เอ้ยเอ้ย
Jangan kacau aku.
โอ้ยผมจะพูดเลยผมลืมไปหมดเลยเนี่ย เอ่อจะมีรายการหนึ่งนะครับโคตรคูลโคตรหลอนที่ พี่เดนบล็อก แกเคยไปออกรายการนี้ครับแล้วก็เล่าเรื่องผีอะไรแบบนี้ แกบอกอาการที่ โดนยินเข้า หรือว่าโดนจีนหลอก ก็จะมีอาการแบบนี้นะครับแบบเป๊ะๆเลย อ่าผมก็ไม่ค่อยสันทัดเรื่องยินสักเท่าไหร่นะครับ เป็นอะไรยังไงนี่ เท่าที่เคยผ่านหูผ่านตามาที่เคยทำบังล่าท้าผีเนี่ยรู้สึกว่าจะเห็นแบบว่า เห็นจ่าๆเหมือนในคลิปนี้เห็นแบบเป็นตัวเป็นตนไปเลยอ่ะ ไม่ไม่ค่อยว่าวับวับแวมแวมเหมือนเหมือนผีไทยอ่ะ อ่าใครรู้เรื่องอะไรยังไงสันทัดอะไรยังไงนะครับคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ โอเคพลิกตาลปัตร อ่ามากกว่าที่ผมคิดไว้เยอะ ผมคิดตอนแรกอ่ะเจอ prop อ่า prop ปลอมไม่ใช่ prop ผีจริงๆไม่ใช่ทีมงานเสร็จปั๊บทีมงานมาโผล่ทีหลังนะครับเฮ้ย เนี่ยเราเราเพิ่งมาเพิ่งพี่เพิ่งมาถึงเองตะกี้เนี่ยเพิ่งเพิ่งออกจากบ้านมาเพิ่งถึงเองไอ้ที่เห็นตะกี้ ใครเหรอเห็นอะไรเหรอ อ๋อ เจอของจริงแล้วนี่ว่าเสร็จปั๊บอ้าวโอเคไหนๆก็ถ่ายเสร็จแล้วถ่ายอีกสักรอบไหมหรือว่าเราจะกลับเลยอ่ะกลับกลับแล้วก็ชึงตอนสุดท้ายแล้วก็จบอะไรแบบนี้อันนี้คือที่ผมคิดนะครับแต่ ไม่ใช่ป่ะ ฉีกไปแนวนี้เฉยเลย โอเค ถ้าทำเป็นหนังใหญ่เนี่ยผมว่าสุดยอดมากเลยนะ มันจะเหมือนหนังเรื่องนึง หนังจับมือผีอ่ะผมจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้ เรื่องมันบิดไปบิดมาประมาณนี้แหละท่านผู้ชมคิดยังไงคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้นะครับ โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่พาหน้าไป สวัสดีครับเย้